ยาทวาสันติวิหารสินีทูเปะคเรโพคเรตหิงตหิงตาธรรมะทาเนนะพระวันตุเตพระวันเตปูชิตาสโสทิงกะโรเตเทวิหารมันทะเลเทระจามัชนาวกาจะพิขาโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกคาคามาจะเทสานิามาจะอิสรา สัปานภูตาสุขิตาพรวันตุเตชะลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเทสังเสทชาตาอัทธโวปปาติกานิยาก,นากะกังธรรมววารังปะชิตจเตสัมเพทุกขะสะกะโรตุสังขยังทาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมะธราจักปุขาสังโคโหตุปะมาขะ โตุสมสมาโควะอัทยาจะหิตตายาจัดอามเฮรักขันรักขตุสัมธโมสัเพปิธรรมะจาริโนวุติงสัมปาปุเยยามะธรรมเมอาริปะเวทิเตสัปนาโอตุสัเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารามปะเวท ฉันโตกาเลเทโบปาวัสตุวุธิภาวยาสตตานังสมิถังเนติมิถนังมาตาปิตาจะอัชชรังนิจังรักขันตุปตตะกังอีวังธรรมนีราชานุปชังรักขันตุสัพพัทาทุกขับปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตาาปตาจะนิพยากโสกัปปัตตาจะนิโส กาหตุสัพเพปีปานิโนเอตาวาเอตาวตาจะอามเหหิสัมภตังปุญญะสัมภตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพเพสัมพทิติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทยาลีลังรักขันตุสัพพทาพ่ภาพทา,า,าวนาพิรตาหูตุ คัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพุทธาพระลปตาปัจเจกานงจะยังภาลังอรหันตานังจะเตเชนะรักขังพันธามีสัพพโสโหติสัพพังสุังขังรักขันตุสัพเทวตาสัพพภาุทธานุภาเวโสตีหนตุนิรันตังโหตุสัพพังสุังขังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสัพพสามานุภาเว นาโสธีหตุมิรันตังหตสงุสัพพังสุขฆะลังลักขันตุสัพพะทวตาสัพพะสังฆานุภาวีนะสัพนะโสธีนินรันตารังด้วยอนุภาคแห่งสาจจะอธิษฐานและอนุภาคแห่งความเพียรและอนุภาคแห่งบูชาพระรัตนาตรัยด้วยสาธยายมนฑาสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรนและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ด,สสดิ์จงเกิดสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พวนจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวเทศเบรดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนฑและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคลปิดตายยอดเศรษฐีเหลียญยอดเศรษฐีเหลียนบครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งผระปาริตนทรงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทิน